พระเพรียวนี่รูปงามจริงๆ กริยาก็สำรวมน่าเลื่อมใสเป็นบุญของเฒ่าแก่และคุณนายจริงๆ
พระจะอยู่ได้เหรอกุฏิมันเก่าเก่ามากเลยดิฉันว่าจะสร้างถวายใหม่ลุงก็ไม่ยอมบอกว่าฟุ้งเฟ้อเกินไปรักสบายแล้วจะมาบวชทำไมล่ะเนี่ยเลยโดนด่าเลยอ่ะ
หลวงลุงท่านทำถูกแล้วล่ะโยมแม่ อาตมาตั้งใจบวชเพื่อทดแทนบุญคุณโยมพ่อกับโยมแม่ แล้วก็ตั้งใจจะศึกษาพระธรรมด้วย ถ้าอยู่สุขสบายเกินไป แล้วมันจะขัดเกลาจิตใจได้ยังไงล่ะ
เอ้า ถ้าพระว่ามาอย่างนั้นก็ตามใจนะ แต่ถ้าอยากฉันอะไรอ่ะก็ขอให้บอกจะหามาถวาย
อ้าวพ่อเป็นพระจะเลือกฉันได้ยังไงล่ะ
ปะโธ่นางนี่เว้ย ก็พูดให้มันอ้อมๆสิวะอย่างเช่นถ้าอยากกินเป็ดก็บอกเมื่อเช้าเห็นเป็ดมันเดินแค่นี้ข้าก็รู้แล้วโอ้โห
โธ่พ่อไม่ทันไรก็จะให้พระเลี่ยงบาลีซะแล้วเดี๋ยวก็บาปจนได้หรอก
โยมพ่อกับโยมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อาตมาตั้งใจแล้ว ว่าจะศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ความลำบากเล็กๆน้อยๆแค่นี้อาตมาทนได้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ถ้าเกิดว่าพระตั้งใจจริงแบบนี้ก็ไม่เป็นไร พวกเรากลับเถอะ
กลับ
เจริญพรนะ
เก่ามากนะเนี่ย
เจริญพรนะโยม
ถ้าพ่อถึงอเมริกาแล้วพ่อโทรบอกผมนะครับ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโรงพยาบาลเนี่ย พ่อก็ติดต่อหมอจรได้เลยนะครับ
เฮ้ย นี่แก เห็นพ่อเป็นเด็กหรือไงเนี่ย แกสั่งอย่างก็พ่ออายุ10 ขวบเนี่ย พ่อน่ะเป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> โตป่านนี้แล้วแม่แกก็อยู่ทางนู้น มีอะไรพ่อก็ปรึกษาแม่แกได้เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก
แล้วนี่คุณมานิดากับเมย์เขาไม่อยู่เหรอครับ
ไม่อยู่หรอก ป่านนี้คงไปงานอีวงอีเวนต์ไอเวนอะไรแล้วก็ไม่รู้ <laughs> คนที่ป่วย เป็นโรคอย่างพ่อนะ คงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หรอก ก็ไปรักษาตัวที่อเมริกาแบบนี้เนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องกังวลไง
พ่อไม่ต้องคิดมากนะครับ ทำใจให้สบาย แล้วก็พักผ่อนรักษาตัวเยอะๆนะครับ พ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ
ขอบใจลูก พ่อก็รักแก
เธอถือดียังไงอะมาสั่งย้ายคนนั้นคนนี้ตามใจชอบ
คุณฟ้างามพูดมาอย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะ ดิฉันจะได้อธิบายให้ทุกคนฟังพร้อมกันเลยทีเดียว
นี่ค่ะ นี่เป็นเอกสารแสดงสัดส่วนผู้ถือหุ้นของบริษัทนะคะ เผื่อว่ากำลังวุ่นกันอยู่ เลยไม่ได้เข้าไปเช็คข่าวจากกลต.
สิริรวมตอนนี้มิสเตอร์คิมถือหุ้นในเซนซูย่าอยู่ 40%
เป็นไปไม่ได้ฉันเพิ่งจะเช็ค
เป็นไปแล้วค่ะ
แต่มันเร็วเกินไป
ลองให้เลยค่ะอางามเข้าไปเช็คอัปเดตตอนนี้เลยสิคะ
อำนาจเงินเนี่ยมันดูถูกกันไม่ได้แล้วนะคะคุณฟ้างาม และตอนนี้ฉันก็ได้รับมอบอำนาจโดยถูกต้องตามกฎหมายจากมิสเตอร์คิม มีเอกสารแนบอยู่ด้านหลังด้วยเรียบร้อยเลยค่ะ
แต่ถึงจะมีอยู่ 40% ก็เท่ากับที่นางงาม น้ำ แล้วก็พี่แวนมีรวมกันนี่คะ
แล้วถ้ารวมกับหุ้นของผมอีก 20% ก็เป็น 60% คุณยังไม่มีสิทธิ์บริหารเหนือพวกเราหรอกนะครับคุณมานิดา
นั่นเป็นของคุณพ่อต่างหากค่ะพี่นู คุณพ่อทำพินัยกรรมยกให้พี่ก็จริงแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อท่านยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หุ้นของพี่
เอาละค่ะทุกคน พร้อมที่จะเริ่มประชุมกันแล้วยังคะ
จะยอมรวบรวมหุ้นให้มากกว่าพวกฉัน หรือจะขายหุ้นของแกให้กับพวกฉันซะ